ตั้งแต่เริ่มแรกคือไม่มีอะไรเลย Facebook อะไรไม่ได้เล่นอะไรเลยค่ะ การเข้าร่วม LINE MAN GP นะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่คุ้มแน่ ๆ แต่ลองมาทำได้เดือนแรก เริ่มมีลูกค้ารู้จักเยอะขึ้น จะกระตุ้นยอดขายเราเพิ่มขึ้น ตอนนี้มีส่งฟรี 3 กิโลเมตร ลูกค้ายิ่งชอบเลยค่ะ 14 ปีที่แล้วค่ะ คือตอนแรกไม่ได้เปิดที่นี่นะคะ เปิดอยู่ที่หน้าอมตะ ก็เลยหาแม่ครัวที่แบบเราเคยกิน แล้วก็ชวนเขามาทำร้านอาหาร ขยายร้านเรื่อยๆ จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ จุดเด่นเลยนะคะ เรื่องความเร็ว ความเร็วของอาหาร แล้วก็รสชาติ ตั้งแต่เริ่มแรกคือไม่มีอะไรเลย Facebook อะไรไม่ได้เล่นอะไรเลยค่ะ แฟนก็บอกว่ามันต้องเริ่มมีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยแล้วนะ เยอะสุดก็แชทไลน์กับลูกค้า ซึ่งเราก็จะส่งเอง แต่มาถึงปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีมาเยอะแยะมากมายทำให้แบบยอดขายเราเพิ่มขึ้น เราสะดวกขึ้น ลูกค้าก็สะดวกลงตัวพอดีค่ะ เลือกใช้การขนส่งทาง LINE MAN ค่ะ รับผลกระทบ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ด้วยความที่เราปิดร้านไปอาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์อะค่ะแล้วเรากลัวว่าลูกค้าจะลืม งั้นทำการตลาดเลย ใช้ Delivery LINE MAN เลย เราก็เลยคิดว่าใช้ GP LINE MAN เลยดีกว่า เพราะว่าสะดวกกับตัวเราและลูกค้า ตอนแรกคิดว่าไม่คุ้มแน่ ๆ คือยังไงเราก็ขาดทุน พอเดือนต่อไปเริ่มมีลูกค้ารู้จักเยอะขึ้น ยอดขาย Delivery เราเพิ่มขึ้น ตอนนี้มีส่งฟรี 3 กิโลเมตร ลูกค้ายิ่งชอบเลยค่ะ ค่ะ ก็อยากจะแนะนำการเข้าร่วมกับ LINE MAN GP นะคะ จะกระตุ้นยอดขายเราเพิ่มขึ้น ลูกค้าก็จะรู้จักเรามากขึ้นค่ะ เพราะว่า LINE MAN ก็คือช่วยเราโปรโมทร้านด้วย ลงตัวพอดีค่ะ